อ๋อมันมากินอาหาร เรายังไม่ไปแลก
แลกตรงไหน
แลกตรงนู้นหรือเปล่า
เสียเงินไหม
นี่ไง มีอันนี้อยู่
ไป
มามา <laughs> กลัวเหรอ
มาตัวนู้นมา
อะเต่าเอ้ย เต่ายังไงนะ
อันนี้จับให้เต่าดิ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้ เดี๋ยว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 
<laughs>
เดี๋ยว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 
กระต่ายไม่ได้กินละ <laughs>
โอ้ นกแก้วไง
นี่ไงลูก
เดี๋ยวไปเปลี่ยนได้ไหม
เอาสิให้ แย่งกันใหญ่เลย โอ้ยโอ้ย
พอก่อน เอาตัวนี้ตัวนี้ ยืนรอนานแล้วตัวนี้ยืนรอนานแล้ว เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยวขันแตก เดี๋ยว โอ้ย แล้วในรางไม่กินกันนะ ยังไม่มีผลเลยนะตัวนู้น นะ
ฉกตูด
สองตัวเลย มันไม่มาตัวนี้หรอก
หันหน้ามา
ฮะกระต่ายอีกอันหนึ่ง แม่กระต่ายอีกอัน
แล้วทำไมเป็ดมีหัว
มันดูเต่า
โอ้กระต่ายกระต่ายกระต่าย กระต่ายไม่หลุดมาได้ไงนะ
โอ้
ไม่พอต่อ จะดูอีก